กราบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเกียงจ๋ายาพาแป้งกินนะครับ เพิ่งเลิกงานนะครับ เพิ่งมาถึง
แม่งมาใส่เสื้อในยังมาถ่ายกูด้วย
นะครับพอดีน้องชายโทรมาบอกกินหมูกระทะ หมูกระทะ
อะไร
แต่กระทะไม่มีนะครับ ก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับ มากินซุกี้นะครับ นี่นะครับ น้ำจิ้มซื้อเอาเนาะไม่ทำเองนะครับ ผักนะครับวุ้นเส้นนะครับ อันนี้หมูนี่นะครับน้ำจิ้มเราก็จะใส่พริก แล้วก็หั่นกระเทียมไปหน่อยเนาะนะครับหมาน้อย <laughs> หมาน้อยนะครับ แม่เขาป้อนอยู่เนาะโอ้ยข้างหลังรกเกิน <laughs> อ่ะ นี่อีกตัวหนึ่ง นะครับดุกดิกนะครับ กินแบบบ้านๆเนาะนะครับ พี่น้องนะครับ กินกันเนาะนะครับ
พี่น้อยไปกินนะเดี๋ยวทีนี้หนูจะทำให้กิน
นี่ครับผัดชาฝีมือพี่สาว
ไอ้นั่นอะไอ้อะไรนะ
ผมชิมดูแล้วนะครับโคตรอร่อยนะครับ
ทำเค้กก็ได้
โคตรอร่อย
ผัดปลาดุกค่ะ
ผัดปลาดุกทำพิซซ่าได้ป่ะ
ไอ้ อะไรทำให้นั่นไปอยู่คนละมุมเลย
นี่นะคะ ตักใส่ถ้วยก่อน
ตักใส่ถ้วย
จัดจ้านเลยค่ะ เข้าเครื่องเลย
เป็นไงเนาะรสชาติ
เดี๋ยวชิมก่อน
เอาไปมาใช่ไหม
ไม่ต้องใส่หรอกไอ้นั่นอะ พริกกระเทียมอ่ะ
หนูไม่ชอบพริกเผ็ด
พริกกระเทียมแล้วทุกคนชอบเผ็ดเนาะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะ หมูนะคะชิมหมูก่อน
อืม อืม
ทำไมอยากเผากันทำไมลูกอร่อย
หมาก็สองตัวนะครับหมา <laughs> หมา
คนละมุม ดูก่อน
อือหือ ไปเรื่อยๆนะครับ คนถ่ายเราลองกินสักคำก่อน เนี่ยหมูเนี่ยสามชั้นนี่แหละ อ่ะตักมาละทางตรงไม่ต้องอ้อมนะครับ <laughs> กินเองถ่ายเองนักเลงพอเฮ้ยยะอ่ะ
ที่มันเป็นอะไรอ่ะทำไมมัน
โอเคอร่อย
ฮะ
เหนื่อยเลยหนูว่า
เหนื่อยแล้วมั้งเหนื่อยแล้วแหละ
เหนื่อย เหมือนวันนั้นกีโก้
ตามไล่ตามมากก็
อร่อยอร่อย
เพื่อนเหนื่อยแล้วก็
ไล่ตามสาว
พิซซ่ามีอะไรบ้างพิซซ่ามีแต่แป้งกับซอสมะเขือเทศ
เดี๋ยวหนูจะไปซื้อแป้ง
ตามอยู่แล้ว
วานิลาผงช็อกโกแลต
อีกมานี่ลูก โกโก้มานี่แล้วลูกมา มานี่มามาโกโก้มาหาแม่เรา มามามา
ตามใหญ่เลยได้ยินเสียงขวดเหล้ากริ้งเมื่อกี้
มา หนูร้อนเหรอโกโก้ เสียงอะไรอ่ะ ช้อนอยู่นี่
อ่ะ
ร้อนก่อนไปนะ
พี่ชายมาพอดีเลิกงาน
ได้
หมาสองตัวมันดื้อจริงหมาสองตัวเนี่ย
เหม็นเหม็นเหม็นที่ฟันว่ะเหม็นที่ฟันว่ะเหม็นที่ฟันว่ะโอ้ยเหม็นเหม็นเหม็นไหนดิไหนไหน มันเหม็นที่ฟัน อย่าไปดมแต่
อ้าวกินมา
อ่ะ
ใส่น้ำจิ้ม
อ่ะ เก่งเก่งพอพี่อุ้มมันเก่งนะ เนี่ย ไหนไหนไหน โอ้ยดิโอ้ย
จิ้ม
พอแล้วลูกพอแล้ว
เยี่ยม
มา
น้ำจิ้มก็ใส่พริกใส่นู่น
กินด้วยกันครับน้ำจิ้มไปใส่น้ำจิ้มหมดแล้ว
นี่ไงนั่นน่ะใส่ถ้วยนี่
มากินครับ
เอานี่
เต็มคำ
มาครับ
ผมมีคนกินเนาะมีแต่คนในนี้โอ๊ยไอ้ดิมึงนี่
โอ้ยอย่าขึ้นกูจะกิน
อร่อย
กูจะกินฟังนะกูจะกิน
โอ้ย หมดเลยไหม
โอ๊ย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 
เอา
เอา
มา
นนไปหาพ่อนนลูก
เดี๋ยวเอาเส้นก่อนนะ
เอาเส้นก่อน แม่มันจะไปสั่งจะโกงอยู่ สั่งอะไรเขาจะทำคุกกี้เขาจะทำ
แม่เนี่ยอันนี้ยังอร่อยที่แม่
ผัด
ยายรู้เก่าอยู่เหรอ
ฮะ
ยายรู้เก่าอยู่เหรอ
บอมาลอยเวียน
โอ้มา
อืม
ดูแล้วเต็มชามเลย
เนี่ยน้ำจิ้มเนี่ยเอา
แมนบอก
แม่เนี่ย
ก็ถ่ายอร่อย อร่อยใช่ไหมร้อน เป็นไงครับ
เอาน้ำจิ้มแม่
อร่อยครับ
ไม่ได้ใส่น้ำจิ้มเลย
มันบอกว่าร้อน
ถ้าไม่ได้ปรุงเลยแสดงว่าน้ำซุปเข้าที่แล้ว
อ๋อน้ำซุปเขาดี
อืม
เขาทำน้ำซุปดีนะครับ
น้ำซุปเข้าที่
เดี๋ยวพี่เอาช้อนให้
ไอ้ลูกนี่กวนอย่างเดียวเลยวะ
เอา
วิ่ง
อ่ะ
โอ้โหขู่เลย ขู่มันก็ไม่ยากนะ
มันไม่กลัว
ขู่ อ่ะ
เดี๋ยวเอาใหญ่ๆ
น้ำจิ้มกันโอ้โหพริกอ่ะชิมดูครับอ้าว อืม อืมอร่อยใช่ไหมครับ
บ้าร้อน ไม่เย็นเลยโคตรร้อนเลยครับผม
ร้อน
รีบกินไปหน่อย
ไม่ร้อนได้ไงเดือดพล่านอยู่นั่นน่ะ
หมา
พี่ชาย
กินแล้ว
โกโก้
มันจะเอาไปกิน
เติมเครื่องอีกหน่อยครับรอพี่ชายมานะครับก็กินกัน
ไปล้างหน้าอยู่นี้เลย
แบบพี่น้องเนาะนะครับ
โกโก้ไปเลยโกโก้ลูก
สบายๆนะครับเนาะ ไปเรื่อยๆ
อยู่ทุกวันเลยเนี่ย
งานด่วนนี่กูใช้ฝักกล้องแล้วกล้อง
ฮะ
อ๋องานเริ่มมีแล้ว
ครับ
เอาคำไม่ใหญ่
งานเร่งใช่ไหม
เพิ่งมาถึงไม่ได้อาบน้ำเลยก็ซัดก่อนเนาะ
ทำงานอยู่ แถวคลองสานนะครับพักอยู่บางบัวทอง ขี่รถโคตรไกลเลย
50 โลได้ป่ะ
35 โล
โอ้35 โล
ไปกลับก็70 โลครับ
ใกล้กว่าไอ้เกียงนี่
ผม
ไปกว่า
วัน50 โลไป50
โกโก้ไปล้างตัวลุงกี้ก็ไปนั่งรอ
กลับ 46
เออไอ้กี้มันเป็นอย่างนี้แหละมันเฝ้า
โด หมาสองตัวกันเด้อจริงๆดู
มันดื้อมัน ดู
อันนี้ตัวผู้นะครับจะป้อตัวเมีย <laughs> ตัวเมียก็หนีนะครับโกโก้ <laughs> หนี
ไอ้น้อยวันนี้ก็มาให้หยุดเลยนะ
เนี่ยเห็นไหม
หยุดเขาหยุดเดือนละวัน
กำลังวัยรุ่นเลยกำลังอยาก ครับเนาะ
แล้วรายได้ลดแต่วันเนี้ยวันออฟ
รถ
สบายๆครับวันนี้เนาะ
นโยบายแล้ว
อร่อยนะครับอร่อยแต่เหลือเยอะ เอ๊ะมันยังไงอร่อยแต่เหลือเยอะ
มันทำเยอะ
ทำเยอะไงเนาะ
เยอะ
แต่อร่อย
ทำไม่งั้นก็เอาไว้ผัด
เอาไปผัดเหรอ
อืมเกียง
งานเริ่มเข้าตลอดเลยพี่แมน
มันมีงานด่วน
กินไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยเดือนต่อเดือนงานมัน
น่าขอจ้างคนออกอยู่
นะ ก็เพิ่งจ้างออกไปรอบนี้อีกประมาณ20 คนนะ
เหรอ
รอบไหนอีก
รอบที่สอง
รอบที่สอง ยังมีรอบที่สามอีก
รอบแรกจ้างไปออกกี่คน
80 คน
ป้าทั้งหมดทีมมีกี่คนเนี่ย
500 คน500 กว่าคน
500
ช่างอะไรบ้าง20 คนที่จ้างไป
ช่างทีมช่างอะไรคน
อ๋อพวกเงินเดือนน้อยเขาเรียกไม่ต้องจ่ายพิเศษ
พวกลูกพวกเงินเดือนจ้างออกหมดอ่ะ
อ๋อ
โอ้แมว
นอกจากพวกอยู่นานๆ
แมวก็โดนวะ
อยู่นานก็จะ
นานๆจ้างออก
อยู่
ผมนึกกับแม่นี่ใครอยู่ก่อนมันกินหน้าอร่อย
มาเด้อครับ
ไอ้เกียงกินหน้าแม่อร่อยเปล่าวะ
ถ้าชอบก็ การกินแบบบ้านๆแบบพี่น้องพี่น้องนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์
ครับมีแต่พี่น้องกันเลย
กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ให้เกียงจ่ายพาแป้งกินด้วยเด้อ
มา ครับผม บรรยากาศแบบบ้านๆเนาะอ่ะ
มา
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายแล้วค่ะบ๊ายบายนี่ค่ะ